ยุทธการลบแผนที่ ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของ คิม ซากัส ตอนที่ 21 ทั้งสองระงับวิทยุในขณะที่ฮอติดตามผลการปฏิบัติบ่ายหน้ากลับสู่สนามบินทุ่งไหหินมงกองพัน675เฝ้ารอเวลาไฟมอดอย่างกระวนกระวายใจด้วยความหวังว่าจะได้สังหารศัตรูจำนวนหนึ่งที่ยังรอดชีวิตเพราะบาดเจ็บหรือจะเพราะอะไรก็สุดแท้แต่กับการพิสูจน์ทราบให้แจ้งประจักษ์กับสายตาตัวเองในความหายนะทั้งปวงของเวียดกงลาวแดงหรือแม้แต่คนเวียดนามที่แอบแฝงเข้ามาเป็นเหลือบคอยสูบเลือดคนลาวว่าเป็นฉันใดบ้างแต่ละคนตายดีหรือไฉน ฟิโด1พร้อมด้วยกำลัง12คนได้รับคำสั่งให้ออกเดินทางแกะรอยเวียดกงกับทหารลาวแดงกองพัน745ที่กำลังมุ่งสู่หุบก้นกระทะพื้นที่ฝังตัวเป็นการด่วน ฟิโด2พร้อมด้วยกำลัง4คนได้รับคำสั่งเป็นส่วนลาดตระเวนล่วงหน้าลุกเข้าสังเกตการรอบๆหมู่บ้านก่อนกำลังส่วนใหญ่เข้าเคลียร์ กำลังทั้งสองส่วนเคลื่อนตัวออกจากพื้นที่ฝังตัวด้วยใจฮึกเหิมไม่มีเค้าแววของความเหนื่อยล้าปรากฏให้เห็นแม้แต่อย่างใดแม้จะต้องอดหลับอดนอนมาตลอดทั้งคืนความเหนื่อยกายนั้นพอทนไหวแต่ความเหนื่อยใจคราวเคร่งเครียดกับสถานการณ์ปะทะที่มีความตายเป็นเดิมพันนั้นหากใครข่มใจไม่ได้คงไม่แคล้วประสาทกลับแต่ม้งหน่วยนี้แตกต่างไปจากม้งหน่วยอื่นๆที่เคยพบเห็นดาดดื่นทั่วสมรภูมิรบม้งหน่วยนี้ไม่คุยโวไม่คุยโม้มุ่งมั่นทำการรบอย่างมีอุดมการณ์เพื่อชาติเพื่อแผ่นดินจริงๆยามเฝ้ามองไฟไหม้ลามกินเชื้อจากบ้านหลังหนึ่งไปยังบ้านอีกหลังหนึ่งนั้นมันช่างเย้ายวนใจอยากลุยเข้าหามันเสียเดี๋ยวนี้ บางคนใช้กล้องส่องทางไกลกลาดสำรวจมองหาสิ่งมีชีวิตภายในนั้นที่อาจเคลื่อนไหวให้เห็นบางคนมองด้วยสายตาเปล่าและวาดภาพในใจเห็นกลุ่มคนยวนที่แฝงตัวเข้ามาในหมู่บ้านปะปนกับคนลาวหน้าตาเฉยจากความขยันขันแข็งผิดมนุษย์มนาบวกความฉลาดแกมโกงช่วงเวลาไม่นานยวนซึ่งมีเพียงเสื้อผืนหมอนใบก็อยู่เหนือคนลาวเจ้าของแผ่นดินเดิมยังเห็นได้ชัด คนยวนเกือบทั้งหมดฉลาดเฉลียวในการประกอบสัมมาอาชีพจนฐานะร่ำรวยขึ้นมีความรอบรู้ทางด้านการเมืองการปกครองจนเป็นผู้มีบทบาทสำคัญในหมู่บ้านรวมหัวสร้างกลุ่มยวนเป็นพลังเข้มแข็งสามารถกุมเสียงข้างมากในการกำหนดแนวนโยบายพัฒนาท้องถิ่นได้ ยวนประกอบอาชีพทางธุรกิจการค้าทุกชนิดเป็นผู้กำหนดราคาผลิตผลตามใจชอบควบคุมกลไกตลาดทำให้สินค้าขาดแคลนหรือเฟ้อจนล้นได้ทุกสถานการณ์เป็นตัวหลักในการสนับสนุนกองกำลังทหารเวียดนามเหนือทำการลุกลามประเทศลาวตามแผนและนโยบายและการสั่งการจากเบื้องบน ลาวให้ยวนมีที่อยู่ที่กินลาวค้าขายกับยวนจนยวนมั่งมีได้กำไรแล้วก็เอามาเข่นฆ่าลาวลาวจึงเป็นเหมือนม้าอารีเหมือนชาวนากับงูเห่าที่สร้างคุณแล้วถูกแว้งกัดจนตัวเองต้องตาย ยุทธการลบแผนที่คราวนี้จึงสมใจมงกองพัน675เป็นยิ่งนักยิ่งคิดยิ่งแขนอยากเข้าไปเชือดคอมันเสียเร็วๆเกลียดแม้กระทั่งคนลาวด้วยกันที่หลงผิดคบคิดคนต่างชาติให้มาเข่นฆ่าเพื่อนร่วมชาติร่วมเผ่าพันธุ์เพราะฉะนั้นหากเข้าเคลียร์หมู่บ้านได้เมื่อไหร่ต้องสังหารให้เรียบจะทำทุกอย่างให้สูญสลายไปจากโลกให้ได้ ฟิโดจากฟิโด1เปลี่ยน จากฟิโดตอนนี้ฟิโด1อยู่ไหนรายงานเหตุการณ์ด้วย ฟิโด1ตามทิศทาง VC ลาวแดงมาทางเหนือของหมู่บ้านขณะนี้ห่างราว2 กิโลเมตรพบรอยข้าศึกแล้วรอยเท้าคนเดินรอยเลือดเต็มไปหมดเลยเปลี่ยน รอยที่ว่านั้นเป็นรอยเท้า VC รอยเท้าทหารลาวแดงหรือรอยเท้าชาวบ้านเปลี่ยนทั้ง3อย่างเลยมีรอยรองเท้าแบบอเมริกันแสดงว่าเป็นทหารลาวแดงรอยรองเท้ายางรถยนต์ของ VC แล้วก็รอยเท้าเปล่าของชาวบ้านแต่น้อยมากคาดว่ามีไม่กี่คนเปลี่ยน สภาพเส้นทางในภูมิประเทศเป็นไงบ้างไม่มีเส้นทางคนเดินมีแต่รอยทางด่านสัตว์เป็นร่องไม่กว้างนักหรอกป่าทึบมากการตรวจการพื้นที่ด้านหน้าจำกัดเปลี่ยนพบตัวข้าศึกหรือยังยังไม่พบพบแต่ร่องรอยเลือดยังสดๆคาดว่าเพิ่งผ่านไปราวๆ1 ชั่วโมงถ้าเร่งออกติดตามตอนนี้เลยคงทันเปลี่ยนประมาณได้ไหมว่ามีสักกี่คนประมาณไม่ถูกหรอกเพราะรอยเท้าส่วนใหญ่เหยียบทับใบไม้แห้งกับหญ้าแห้งๆนานๆทีถึงจะเจอรอยบนพื้นฝุ่นสักรอยเปลี่ยน ถ้าไงฟีโด1ตามรอยข้าศึกต่อไปไม่ต้องรีบร้อนข้าศึกกำลังบาดเจ็บอย่างเนี้ยเดินทางได้ไม่เร็วหรอกระวังข้าศึกจะแอบวางกำลังดักซุ่มหรือไม่ก็แอบวางกับระเบิดดักระหว่างทางให้ดีรู้อยู่แล้ว VC ถนัดเรื่องอย่างนี้ไม่ใช่เหรอฟิโด1ทราบหากเป็นไปได้ให้ฟิโด1พยายามหลีกเลี่ยงเส้นทางเส้นนั้นไปใช้เส้นทางเลียบขนานหรือวกอ้อมทางอื่นเราเข้าจับเส้นทางสายนี้ทีหลังคิดว่าพอมีทางทำได้ไหมคงทำไม่ได้หรอกฟิโดป่าทึบมากเส้นทางมีจำกัดแล้วไม่รู้ด้วยว่าทางสายนี้ผ่านพื้นที่บริเวณไหนบ้างไปสุดที่ไหนก็ดูไม่ออกภูมิประเทศไต่ลงลาดไปเรื่อยๆเปลี่ยนถ้างั้นทางออกก็มีทางเดียวต้องไปอย่างช้าๆใช้ความระมัดระวังให้มากถ้าไม่จำเป็นอย่าเพิ่งปะทะแต่ให้ประกบสังเกตการคอยกำลังส่วนใหญ่ตามไปเสริมฟิโด1ทราบเริ่มปฏิบัติได้ standby ผบ.พันสั่งระงับวิทยุเราเรียกหาส่วนลาดตระเวนหมู่บ้านล่วงหน้าเพื่อสอบถามความเคลื่อนไหวต่อ ฟิโด2จากฟิโดรายงานสถานการณ์ด้วยจากฟิโด2ตอนนี้อยู่ทางด้านทิศใต้ของหมู่บ้านเหตุการณ์ปกติเปลี่ยน เส้นทางลาดตระเวนห่างจากขอบหมู่บ้านเท่าไหร่100 เมตรเปลี่ยนสภาพภูมิประเทศล่ะทุ่งนาโล่งๆตรวจการได้ดีมากมองเห็นลึกเข้าไปถึงใจกลางหมู่บ้านเปลี่ยนพบชาวบ้านกับข้าศึกบ้างไหม ไม่พบข้าศึกแต่มีชาวบ้านกำลังหามคนเจ็บคนตายจากกองไฟชาวบ้านเยอะไหมที่เห็นอยู่เหลือสัก50 คนได้เปลี่ยนอ้าวแล้วชาวบ้านไม่เห็นพวกเราเหรอเห็นแต่ไม่มีปฏิกิริยาอะไรบางคนก็แค่มองมองบางคนก็ชี้บอกคนอื่นให้มาดูเปลี่ยนทำไมชาวบ้านไม่กลัวพวกเราสงสัยเห็นพวกเราเป็นทหารฝ่ายรัฐบาลเลยคิดว่าทหารรัฐบาลคงไม่ทำอะไรเปลี่ยนดีละให้มันสงสัยอยู่อย่างนั้นแหละตอนนี้ไฟดับลงหรือยังที่เคยเป็นเปลวขนาดใหญ่ตอนนี้ดับแล้วแต่ยังคลุอยู่ควันมากรู้สึกชาวบ้านไม่สนใจดับไฟเพราะถึงดับไปก็ไม่เหลืออะไรพวกเขาแต่คนอย่างเดียวเปลี่ยนชาวบ้านส่วนใหญ่ผู้หญิงหรือผู้ชายผู้หญิงมากกว่าผู้ชายเปลี่ยนผู้ชายมีอาวุธไหมไม่มีเปลี่ยนดีถ้าเราจะเข้าบทขยี้ซ้ำพอมีทางทำได้ไหมสบายมากฟีโดอันที่จริงเราน่าปิดล้อมไว้ก่อนกันมันหนีแล้วส่งกำลังลุยไฟเข้าไปยิงไล่ฆ่ามันให้หมดรับรองลบแผนที่ได้แน่หรือว่าไงเปลี่ยนเห็นด้วยฟิโด2เดี๋ยวจะสั่งการปิดล้อมแบบลับๆไม่ให้ชาวบ้านรู้ตัวระหว่างนี้ฟิโด2ทำหน้าที่ล่อเป้าเบนความสนใจมันไว้พลางๆก่อนฟิโด2ทราบ ผบ.พันหันมาสั่งการพร้อมทั้งแนะนำความมุ่งหมายตามแผนการเพื่อความเข้าใจแก่กำลังส่วนใหญ่นักรบเผ่าม้งพอใจเป็นอย่างยิ่งกับเกมเช่นนี้คิดอยู่ว่าถ้ามียุทธการลบแผนที่ต่อทุกๆที่ที่เป็นแหล่งกำลังหรือบริวารของข้าศึกจนไม่เหลือหล่อแล้วล่ะก็ชัยชนะขั้นเด็ดขาดต้องตกเป็นของฝ่ายรัฐบาลอย่างแน่นอน ทุกคนขมีขมันทยอยกันออกซ้ายขวาตามคำสั่งด้วยความตั้งใจในขณะที่พันตรีเหยาฟางเริ่มเรียกวิทยุกับบก.กองกำลังอีกครั้ง ซันไลท์จากฟิโดเปลี่ยนจากซันไลท์ส่งข่าวได้ตอนนี้ตรวจพบร่องรอย VC กับทหารลาวแดงที่กำลังหนีไปทางหุบก้นกระทะแล้วเปลี่ยนดีมากฟิโดทำงานได้เร็วดีนี่ขอชมเชยมีรายละเอียดเรื่องนี้บ้างไหมยังไม่มีรายละเอียดมากนักเพียงแต่เริ่มพบร่องรอยเท่านั้นเราพบรอยเลือดรอยเท้ามีทั้ง VC ทหารลาวแดงแล้วก็ชาวบ้านอีกจำนวนหนึ่งด้วยเปลี่ยนประมาณได้ไหมมีคนสักเท่าไหร่ยังประมาณไม่ได้เพราะยังไม่เห็นตัวจริงๆข้าศึกล่วงไปก่อนแล้วราว1 ชั่วโมงเพราะฉะนั้นคิดว่าภายในเที่ยงวันของวันนี้คงรู้เปลี่ยนโอเคดีมากแล้วเหตุการณ์ในหมู่บ้านล่ะผมส่งกำลังล่วงหน้าเข้าเคลียร์พื้นที่แล้วพบว่ายังเหลือชาวบ้านอีกเยอะเหมือนกันกำลังช่วยเหลือคนบาดเจ็บอยู่ส่วนสิ่งก่อสร้างทุกชนิดต้นไม้ใบหญ้าพังทลายไม่มีเหลือเปลี่ยนเฮ้ฟิโดพังทลายขนาดนั้นยังมีคนรอดชีวิตถูกต้องคนของผมเห็นกับตาโอเคฟิโดอีกครึ่งชั่วโมงเราจะทำการทิ้งบอมซ้ำและให้หนักกว่าเดิมอีกเท่าตัวฟิโดคิดว่ามีทางสังหารคนเหล่านั้นได้หมดไหมไม่หมดหรอกซันไลท์ตอนนี้ชาวบ้านรู้แล้วว่าฝ่ายรัฐบาลโจมตีพวกเขาแน่เพราะได้ยินเสียงเครื่องบินเท่านั้นแหละพวกเขาต้องหนีทันทีรับรองเครื่องบินตามไปทิ้งระเบิดใส่ไม่ทันหรอกเปลี่ยนถ้าเราใช้ gunship หรือว่า door gunner ตามขยี้ล่ะก็เหมือนกันซันไลท์เพราะชาวบ้านต้องหนีเข้าไปหลบซ่อนในป่าทึบแล้วในป่าทึบมากๆน่ะนักบินตรวจการเห็นตัวข้าศึกที่ไหนล่ะไม่ได้ผลหรอกซันไลท์เปลี่ยน โอเคงั้นฟิโดเสนอแผนการมาซิมีทางไหนบ้างที่สามารถเด็ดชีวิตคนพวกนี้ได้ทั้งหมดโดยไม่ให้เหลือรอดแม้แต่เด็กตัวเล็กๆสักคนเดียว ใช้กำลังทางพื้นดินสิซันไลท์ชุดของผมเข้าไปจัดการเองตอนนี้เริ่มเคลื่อนกำลังเข้าหาแล้วคิดว่าภายใน1 หรือ 2 ชั่วโมงข้างหน้ารับรองรู้เรื่องแน่เปลี่ยนโอเคดีมาก good idea ฟิโดยอมรับเลยฟิโดดำเนินการได้เลยนะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เรียบร้อยนะฟิโดทราบฟิโดต้องการคนเพิ่มเติมบ้างไหมขอบคุณซันไลท์แต่ขณะนี้ยังไม่ต้องการเปลี่ยนแม้แต่ชุดแกะรอยเข้าไปในหุบก้นกระทะนั้นด้วยเหรอถูกต้องซันไลท์เพราะชุดนั้นมีหน้าที่เพียงแกะรอยติดตามความเคลื่อนไหวเท่านั้นยังไม่มีแผนลงมือปฏิบัติการใดๆทั้งสิ้นเปลี่ยนโอเคถ้าได้รายละเอียดเพิ่มเติมแล้วรายงานด่วนนะอย่าเพิ่งลงมือทำอะไรซันไลท์มีแผนการโจมตีเตรียมไว้หรือเปล่าเปลี่ยนแน่นอนฟิโดยุทธการลบแผนที่คราวนี้มีเพียงอย่างเดียวแบบที่เห็นในหมู่บ้านเท่านั้นแหละดีผมเห็นด้วยว่าแต่นอกจากที่นี่แล้วยังมีที่อื่นอีกไหมเปลี่ยนไม่รู้สิยังกำหนดไม่ได้แต่คิดว่ามีเพราะรู้สึกว่าได้ผลเกินคาดนี่แหละคือวิธีถอดรากถอนโคน VC ลาวแดงไม่ให้มันเหลือเชื้อไว้แพร่พันธุ์ต่อไปอีกฟิโดยังมีพื้นที่อื่นๆที่เหมือนพื้นที่นี้บ้างไหมล่ะเยอะแยะเลยซันไลท์ผมเป็นม้งเป็นคนลาวผมรู้ดีว่าตรงไหนควรลบแผนที่ตรงไหนควรสร้างแผนที่กลัวแต่จะทำไม่จริงอะสิทำไม่ปะติดปะต่อกันเพราะงานอย่างนี้ต้องทำอย่างต่อเนื่องให้ครอบคลุมทั้งประเทศไม่อย่างนั้นจะกลายไปเล่นเอาเถิดเจ้าล่อเล่นโปลิสจับขโมยกันทำให้พวกมันหัวเราะเยาะเอาเปล่าๆเปลี่ยนเอาเถิดเจ้าล่อยังไงไม่เข้าใจ ก็หมายความว่าถ้าเราลบแผนที่ตรงนี้ข้าศึกหนีไปอยู่ตรงนู้นพอเราตามไปลบแผนที่ตรงโน้นมันก็กลับมาอยู่ตรงนี้หรือไม่ก็กระจายกำลังเป็นกลุ่มเล็กๆกลุ่มย่อยๆจนเรามองเห็นว่าเป้าหมายนั้นไม่น่าสนใจก็เลยไม่โจมตีมันเท่านั้นเองเปลี่ยน ก็ดีสิฟิโดถ้าข้าศึกกระจายกำลังเป็นกลุ่มเล็กๆอย่างนั้นโอกาสที่มันจะยกกำลังเข้าโจมตียึดฐานที่มั่นของเรามันก็คงทำไม่ได้อย่างดีก็แค่โจมตีโฉบฉวยจริงไหมมันไม่แน่เสมอไปหรอกซันไลท์กองโจรอย่าง VC ใช้เวลาไม่มากเลยนะสำหรับการรวมกำลังเข้าปฏิบัติการรบขั้นแตกหักเพื่อจะแย่งยึดพื้นที่ไหนสักที่แม้แต่ฐานม้งของท่านนายพลวังเปาน่ะ VC มันก็ใช้วิธีการแบบนี้ไม่ใช่เหรอเริ่มจากหน่วยขนาดเล็กแค่12คนหลายๆหน่วยเดินทางเข้าสู่จุดนัดรวมพลพอได้กำลังหลายๆร้อยคนก็เปิดฉากโจมตีกระทั่งฝ่ายเราต้องเผ่นหนีแทบไม่ทันไม่ใช่เหรอเปลี่ยน ที่ฟิโดพูดมานี่มันถูกนะถ้าเราหาทางสกัดกั้นไม่ให้หน่วยเล็กๆเคลื่อนตัวมารวมกันได้ล่ะ VC มันก็จะไม่มีกำลังโจมตีถึงขั้นแย่งยึดพื้นที่ได้ใช่ไหมล่ะถูกต้องซันไลท์ถ้าฝ่ายเราทำได้นะแต่ในทางตรงกันข้ามผมอยากถามซันไลท์บ้างว่าถ้าฝ่ายเราทำไม่ได้ล่ะอะไรจะเกิดขึ้นเปลี่ยน ฟิโดนี่พูดจาเหมือนนอสตาเซอร์เจนเลยนะเปรียบเลยทุกอย่างถ้าฝ่ายเราทำไม่ได้เห็นทีก็ต้องตัวใครตัวมันแล้วล่ะหรือว่าไงไม่ว่าล่ะครับซันไลท์เห็นซันไลท์พูดถึงนอสตาเซอร์เจนบ่อยๆแล้วทำไมงานนี้ไม่มีทีมงานเขาออกมาเลยล่ะครับเปลี่ยนไม่ใช่อย่างนั้นหรอกฟิโดนอสตาเซอร์เจนกับทีมงานเขากำลังรอเวลางานสำคัญอีกงานหนึ่งต้องออกไปในวันสองวันนี้แน่งานสำคัญพอๆกับงานนี้นี่แหละเพียงแต่ต่างพื้นที่กันเท่านั้นอันที่จริงทหารม้งกองพัน765เนี่ยเป็นหน่วยในสังกัดกองกำลังทหารสหรัฐอเมริกาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าต้องรับภารกิจของกองกำลังก็ต้องไม่ถือเป็นสิ่งผิดแปลกปกติอะไรไม่ใช่หรอใช่ครับซันไลท์ทุกอย่างถูกต้องเปลี่ยนว่ากันจริงๆแล้วฟิโดทำงานได้ดีไม่ต่างไปจากนอสตาเซอร์เจนสักเท่าไหร่เลยนะขอให้พยายามรักษาคุณภาพในการรบอย่างนี้ไว้นานๆก็แล้วกันขอบคุณครับขอบคุณซันไลท์เปลี่ยนโอเคถ้าไม่มีอะไร standby นะฟิโด standby พันเอกนอร์แมนถือโอกาสระงับวิทยุเมื่อถูกถามถึงทีมงานนักรบรับจ้างและการกล่าวถึงหน่วยกำลังทหารม้งในสังกัดก็เพื่อเลี่ยงคำตอบหลายๆอย่าง อเมริกันพยายามไม่ใช้ทหารของตนทำการออกรบโดยตรงเพื่อประหยัดคนและไม่ใช้ทีมงานนักรบรับจ้างเพื่อประหยัดงบประมาณค่าคอมมิชชั่นซึ่งเรื่องเหล่านี้ม้งไม่มีทางล่วงรู้